ดินโยงัดโอ้โหติด ดินโยไหลกลับมาที่ Alvarez Alvarez โยก Alvarez อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหนเรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคนการันตีความปลอดภัยไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมี rate หลายราคาให้เราเลือกลดราคาจัดเต็ม 40% ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้เราก็จะมาลองนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับเจอกับทีมบราซิล ก็ใช้แผน 4-3-3 Holding มีดินโย Alvarez แล้วก็เขานะครับ เจอกับ 4-2-3-1 นาโร่นะครับริวันโดยืนหน้าเป้านะครับตัวที่จะมาลองก็ Alvarez นะฮะมาลองดู Alvarez ให้ดินโย Alvarez วิ่งไปแล้วแลมพาร์ดงัดโอ้โหติด ลากัว โอ้ ส่งบอล เรียกชื่อไม่ทันฮะมาแล้วที่เนมา ไหลกลับมาครับเจอราร์ด ริวันโดไหลมาที่โอ้โหเดซยี่แม่โอ้โห เดซยี่ทำฟาวนะครับโดนจุดโทษเลยฮะลูกนี้ ขวาไป ปัดขวาโอ้โหคนละทางเลยฮะกาก้า เจอกาก้าหลอกเขาแล้วนะครับ ติดโดนัลดินโญ่ครับดินโญ่ โอ้โห เจอเจอราร์ดเอาบอลไปได้นะครับเอาซาลิบา เวียร่าไหลมาที่ Alvarez โอ้โห เอเดอร์สันปัดไปได้นะฮะ แลมพาร์ดโอ้โหกดผิดโอ้โห กะงัดเลยเนี่ยริวโด ติดกาบี้ ไหลมาที่โอ้โห ไม่ได้ ติดไปหมดเลยนี้ กาก้าเสร็จครับซาลิบา เอ้าโอ้โหเปเป้กาก้าไหลมาริวันโดแหมเจอเดซยี่เอาบอลมาได้ครับ กาบี้ เขา ตอกเขางัดโอ้โหติด แลมพาร์ดไหลยาวมาครับ เนมางัดมาที่ริวโด เดซยี่โอ้โหเดซยี่อย่าไปยอมไม่ได้ รอดไปแลมพาร์ด ดินโย โยครับดินโย โอ้โหดินโยดึง ไหลมาให้แลมพาร์ดเอาเลสม้วนเอาเลสโยกเอาเลสสับเลยอย่างนี้โอ้โห เล่นลูกเลียดไปครับเอาเลส แหมตีเสมอไปได้นะครับ เอเดอร์สันเหาะไม่ทันเลยนะฮะ คาฟูไหลมาที่แม็กไกว แคมเบลโยก เปดี้ไหลมาที่ซิวาโยกโอ้โหโยกทั้งทีม สลิบาไหลมาครับโอ้โหอัลวาเรสยังได้อยู่ตัวยิงน้อยๆอยู่ดินโย ไหลมาที่เขาเบียด เขาโอ้โห ด้วยความที่เขาตัวใหญ่ด้วยนะครับเบียดแย่งบอลมาได้นะฮะ สุดยอดเลยนะฮะเขาล่างนี้ ดินโยก็ไหลมาอย่างสวยเลยนะครับ นี่เบียดบอลก็อ๋อคาร์ลอส เบียดกับคาร์ลอส ซิวาดึงซิวาโยกโอ้โหซิวาโยก นี่ติดซาลิบาครับซาลิบา ไหลมาที่แลมพาร์ด ดินโย ลงเลยครับดินโยวิ่งคนเดียวอย่างนี้ รองัดมาแล้วที่เขา โอ้โหมงไม่เต็มครับ แลมพาร์ด งัดมาที่เดซยี่เอาหู ไม่ตรงกรอบ โกฝั่งเขาใครวะนะ ฮาร์ดโจฮาร์ดแม็กไกว ให้คาฟูยาวมาที่เนเวตเอ้าคอสโอ้คอสไม่ได้ครับเนเวตตอกเนเวต งัดมาแล้ว โอ้โหลิวันโด ยืนง้างรอบอลนิ่มๆเลยครับโอ้โหเต็มๆครับ โอ้ซิวาโยกซิวาแลมพาร์ดโอ้โหแลมพาร์ดโอ้โห ยาวมาที่เบลลิงแฮมโยกโอ้โหเดซยี่ เรียบร้อย เจอสายเลนเชงครับ สกัดไม่ทันครับ เรียบร้อยเลย เนเวตโยกเนเวตโอ้โหเลนเชงไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเดินแล้วมั้งเนี่ยเดซยี่แหมเคลียร์บอลไปได้โอ้โห เสร็จลิเวอร์โดเลยฮะ โดนเลนเชงกระจุยเลยครับ เปดี้แลมพาร์ด โอ้โห อ้าวได้ คาร์ลอสงัดไปแล้ว ใครไม่รู้แหมคอส เอาคอสได้บอลครับคอสปั่นโอ้โหติด โคก มัวไปหน่อยครับกองหลังเยอะนะฮะ แลมพาร์ด งัดมาแล้วที่ซาลิบาเอาซาลิบาได้โอ้โห เกือบไม่เข้านะฮะมงกดลงมาที่เสาสองนะฮะ นัดมายังสวยเลยนะครับมงกดด้วยโอ้โห รอดไป ดินโย ติดคอร์สครับคอร์สอะไรมาที่กาบี้อาวาเลสตอกโอ้โหอาวาเลสไม่ทันยังได้อยู่ด้วยความที่เร็ว อาวาเลสเดสดึงอาวาเลสดึงอาวาเลสปั้นมา โอ้โหโกเบลปัดไม่ได้นะฮะ เปิดมาแล้วแลมพาร์ด งัดมาที่ โอ้โหไม่ถึง เอากาบี้ได้บอลครับ ให้โรดินโยเอาเลสโยกเอาเลสเอาเลสเอาไงเอาเลสเอาเลสเอาเลสโอ้โห จานไม่ฟาวนะ กำลังง้างเลยในเอาเลสอะ ริบาโด ให้ดินโยปะเนี่ยดินโยวิ่งไปแล้วไหลมาที่ดินโยดินโยเอาไง ดินโยทำท่าจะงัดโอ้โหดึง ออกหลังไหมครับ เจอเปิดมุมครับเปิดมาแล้วที่เวล่า โอ้โหเจอเดอริกง้างเลยฮะ ไม่รู้ว่าใครมงกลับไปให้เดอริกนะครับ เสร็จเลย โอ้โหเวียร่าไม่ได้ เรียบร้อย อัลวาเรสดินโยอัลวาเรสวิ่งไปแล้ว ดินโยงัดโอ้โหติด ดินโยไหลกลับมาที่อัลวาเรสอัลวาเรสโยกอัลวาเรส ลูกเลียด เจอลูกเลียดของอัลวาเรสไปนะฮะ กลับมาตีเสมอได้นะครับ อัลวาเรสมันตัวเล็กแต่คล่องแคล่วว่องไวนะฮะตัวนี้ ค่าพลังก็ดีด้วย คาฟู กาบี้อลอนโซ่แต่ติดแลมพาร์ดไม่ได้อีก กลับมาที่อลอนโซ่อลอนโซ่โยกอลอนโซ่โอ้โหอลอนโซ่หลุดได้ไงเนี่ยไหลมาโอ้โหดีนะติดโบนัว ไม่งั้นเรียบร้อย วนเปิดมุมครับ เปิดมาแล้วที่ ใครโอ้โหเขามงทิ้งไม่ได้นะครับ ยังไม่พ้นหน้าโกนะครับคาร์ลอสติดครับ โบนัวซัดยาวมาที่เขาครับเขาไม่ถึงอีกอ้าวกาบี้ไหลมาที่อัลวาเรสเขา ตอก เขางัดโอ้โหติดเดอริกครับ โดนเตะทิ้งไปนะ คอส ให้กาบี้เขาไหลมาที่อัลวาเรสอัลวาเรส ปั่นสิครับอย่างนี้โอ้โหเข้า อย่างนี้ก็เข้าสิครับยืนในกรอบอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ลง
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he? That's a really simple finish in the end.
กาบี้อลอนโซ ซาลา แลมพาร์ดไหลมาที่ริวโดโอ้โห ต่อบอลดีจังเลยวะกาบี้ กาบี้ กาบี้แหมคิดว่าจะงัดกาบี้หลอก ซาลิบาได้บอลครับเตโอไหลมาที่แลมพาร์ด ดินโยให้อัลวาเรส อัลวาเรสดึงไหลเข้ามาที่ดินโยดินโยดินโยโอ้โหไม่ได้ อ้าวแลมพาร์ด ได้บอลครับไหลมาที่อัลวาเรส อัลวาเรสซัดเลยโอ้โหตีเดอริก เกะกะว่ะ ลอนโซ่ไหลยาวมาครับเอาโหคอส ดินโย ดินโยโยก ดินโยติดคอสบังไม่ได้ครับ อาซาลิบา คอส กาบี้ ให้เขาไหลมาที่ Alvarez Alvarez ไหลมาเขาเอาไงเขางัดมาแล้วที่โอ้โหดินโยวิ่งมาไม่ทันนะ แลมพาร์ดโอ้โหเสร็จกาบี้ เวล่าไหลมาที่ Alvarez ซัดโอ้โหติดบล็อก แม่เหนียวจริงฮะกองหลัง ลิวันโด ดึงยกมาติดเดซยี่ครับ คอสไหลมาที่เขา Alvarez เขามาแล้วเขางัดมาที่ดินโยโอ้โห วิ่งไม่ทันอีกแล้วดินโย ไม่ไหวครับดินโย โกเบลเปิดมาครับ กาบี้อ้าวแลมพาร์ด กาบี้ เขาโยกเขา งัดมาแลมพาร์ดไม่ถึงอีกโอ้โห อะไรวะน่ะฟาวตรงไหนวะจานโอ้โห อ้าวออกนะครับทีมนี้ อ้าวยังไง90 นาทีแล้วด้วยออกแล้วเหรอ โอ้เพิ่งจะมาออกตอน90 นาทีนะครับ เรียบร้อยไป เอาไงโกเบล งัดมา ยาวเลยครับแหมหมดเวลาครับโอเคครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม